สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องไลฟ์น้องหยกนะคะ น้องหยกพญาอินทรีที่โบยบินนะคะ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแบ่งปันข้อมูลข้อคิดและเพิ่มพลังบวกค่ะ วันนี้ร้องคาราโอเกะนะคะ สดครั้งแรกเลยนะคะ ในในไลฟ์นะคะ ในไลฟ์สดของน้องหยกนะทุกคน ไป ไปกัน ไป ไปเลย จะได้ไม่หลับกลางวันใช่ไหม ถอยห่างไปนิด อีกนิดนั่นแหละ ห่างอีกสักนิด อีกนิดนั่นแหละ ถอยห่างไปนิด อีกนิดนั่นแหละ ห่างอีกสักนิด อีกนิดนั่นแหละ แน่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 ยังยังไม่มา แน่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  ทำตีลูกเซอร์ทำเปิ่นทำเปอ ทำเป็นเพอมาแตะ เอื้อมมือยาวยาวให้ยุ่มยามเยอะแยะ น้องกลัวมือกาว พอขี้เกียจมาแกะ ทำซึมกระทึกไม่ฮือไม่แอะเยอะแผะช้ำเอาเสน่ห์มาแตะโอ้ย ถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละ แน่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 ทำตาหวานฉ่ำจ้องมองล่วงล้ำคิดจะมั่มเชื่อแหละ ทำมือทำไม้ บอกไปแบะแบะ ชวนชวนคมกุ้ง ตกยุมเปาะแปะ จีแรกก็ยังนั่งห่านเราแหละเพ้อแผบหอมฟอดเอามือกอดมือแกะว้ยถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละ เพลงนี้เสียงกับจังหวะเข้ากันดี แน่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  ทำตาหวานฉ่ำ จ้องมองล่วงล้ำ คิดจะมั่มเชื่อแหละ ทำมือทำไม้ บอกใบแบะแบะ ชักชวนชมกรุง ตกยุมเปาะแแปะทีแรกก็ยังนั่งห่างเราแหละ เพ้อเพ้อแผบแผบพร้อมว่าเอามือมากอดลืมแกะเฮ้ยถอยห่างไปนิด อีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิด อีกนิดนั่นแหละถอยห่างไปนิด อีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิด อีกนิดนั่นแหละฮู้ <laughs> น้องหยกจะมีสอนวิธีทำคลิปนะคะ ก็คือตัดต่อคลิปให้สวยนะคะทำหน้าปกสวยๆทำตัวหนังสือหัวข้อคลิปสวยๆนะคะ ไปดูได้นะคะ คลิปที่น้องหยกทำไว้นะคะ ก็จะได้อารมณ์สวยๆแบบนั้นเลยนะคะ เรามีวิธีการปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถที่จะเอาไปต่อยอดทำคลิปของเราเนี่ยให้ปังได้นะทุกคนนะคะ หลายๆคนก็คือปังจากคลิปนี่แหละนะทุกคน ใครสนใจก็ทักเข้ามานะ